ดีมาโดนแล้ว
ดูดูดู <laughs> คุณแม่วิ่งเลยนะคะ
ปรับที่มันเลยนี่มู
ดูดู แม่เป็นห่วงลูกนะคะ
มันอยากดูมันตกอีกดิมันไปตกมาหันเลย
โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ
แม่ของ
ทางนี้ก็เป็นน้องมีนานะคะ
แม่ของพังตุลา
มีนาพี่สาวพังตุลานะคะ ลูกสาวแม่พังวันดีกับพ่อสีดอนำโชคนะคะ
ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอามาให้ทางน้องมีนาด้วยนะคะ อิ่มแล้วค่ะ อ้วนมากเลยนะคะ มีนานะคะ
นี่นะครับ อ่ะ
เราต้องเอาสุกๆให้นะคะ
อ่า เห็นแล้วครับผม
<laughs> ลูกของแม่พังวันดีนี่อ้วน อ้วนทุกเชือกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเจ้าตัวเล็กต่อนะคะ แล้วก็มาดูแม่พังวันดีกับน้องตุลาต่อนะคะ นี่ควานรักก็ยืนถ่ายคลิปอยู่นะคะ
นี่นะครับสดใสมากนะครับน้องตุลา เล่นนะครับ
โชคดีนะคะที่ไม่
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับผม
น่าจะไม่มีฝนแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ ฝนก็ไม่มีแล้วนะครับผม หยุดได้สองวันแล้วนะครับ พื้นที่ก็เริ่มแห้งนะครับ น้องช้างเราก็ได้อยู่แบบสบายแล้วนะครับ
นะคะ แอบกินนะ
ตอนนี้ก็ กำลังมี เอฟ ซี โหวตชื่อให้น้องตุลาอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า อาจจะได้ชื่อ อะไรนะครับ
นี่นะคะ
ทางช่องใหญ่ก็
ดูสำรวจอะไรคะ
กำลังโหวตนะครับผม
ดูน้องนะคะ อ่า เข้ามาใกล้แล้วค่ะ เข้ามาใกล้ๆแล้ว
ไปแล้วนะครับ เดินไปแล้วนู่น
เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ แม่พังวันนี้ก็เหมือนยืนฟังเราคุยนะคะ ว่าเราคุยอะไรกันนะคะ
ใบหัวมันเอามือใบมือมัน
นี่นะครับแม่
เออ
วันดีก็ย
เอามือใบล่ะอยู่ไกลื
น
อ่า
มาเล่นนะครับผม
อืม
เนี่ยมาเดี๋ยว ยืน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 อยู่ไกลเด้ออย่าไปไกลเด้อ เออ ไอ้ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ หลังไฟติดบ่เล็ก
แม่พังวันดีเห็นคนเดินเข้ามาก็นึกว่าจะมีของมาฝากนะคะ
เนอะ ไม่อยู่ในปลายดงโนเทียบ่กูว่านี่
ดูคันนะคะ ว่าจะมีของมาฝาก
มาเดินลูกคอกนะครับผม
แล้วถ้าผู้สาวไปอยู่ปลายอยู่หลงเนาะ
นะ ดึงดึงไม้แล้วค่ะ
บ่
โวยวายแล้วนะคะ
เอาแล้วนะครับ
เนี่ยตี
ไม่พอใจนะคะ
ร้านไหนเล็กเข้าไปในเมืองแรงนี่
น้องตัวเล็กวิ่งมาแล้วนะคะ
เออหัวเสียงดอก
ครับก็
นะ
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
จะดึงแล้วนะคะถ้าเห็นคนเราไม่เอาของมาให้ค่ะ คงจะหิวนะคะ ดึง ดึงคอกแล้ว แม่พังวันดี
อ่างกอกแล้ว
อยากออกมาแล้วนะคะ หิวนะคะ โวยวายเพราะหิวนะคะ
ตะวันบอกว่าเขาจะมาเอาเงิน
หิวมาก ดูเจ้าตัวเล็กก็จะมาช่วยดึงนะคะ
ตะวันว่าเขาจะมาเอาเงิน
ดูดูนะคะ ดูดู
สวรรค์ไหนผู้ใด
นี่นะคะ มาช่วยดึงนะคะ
ตั้งอนาถตั้งหยาตั้ง
ดู ดูทำอะไรเจ้าตัวเล็ก
มาคำ มาคำแท้เลย
เราก็จะอัปเดตให้ เอฟ ซีได้ดูเรื่อยๆนะคะ
ใจอยู่เนาะ
ว่าตอนนี้น้องโตไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าเราก็อยู่ไม่ไกลนะคะ
ไปเขาไปเห็นเบิ่งบอกกับทางเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเท เทเสามื้อนี้นะ
ควาน ควานเล็กก็เข้าไปคุยรายละเอียดกับช่างนะคะ
ทางเพิ่นมาเทเสามื้อนี้
เฮ็ดเต็มทีเลยดิ
ก็มาตรฐานเขาละแปดคูณแปด
แปดขึ้นแปด พวก พวกพวกแปดเก้าแปด
เข้ามาสั่นดิ บอกน้ำเขาละ
อืม เดินไปไกลแล้วนะคะ
เอ้ยมองเป็นตก อันนี้เอาออกแล้ว มองเป็นเพิ่นตกแม่เพิ่นขี้ขี้ของมาอย่างแห้ง
ตัวคุณ
เออมันเอาหัวลงดิแม่มันก็เห็นว่ามันขับ
อืม
เกี่ยวออกมา
ตรงนั้นจะสูงหน่อยนะคะ
ยับพออีก
ควานก็ได้เล่าว่าน้องตกลงมานะคะ
ข้อมยังอีก
แต่มันดึงมันดึงล่ะ กินกล้วยกินหน่อยที่นี่เพิ่นมากินยาเนี่ย เอ๊ะมาโดนแล้ว
ดูดูดู <laughs> คุณแม่วิ่งเลยนะคะ
ต่างประเทศเขาปรับปรับที่มันหนึ่งหมู่ลูกน้องมันมาปรับให้
ดูดู แม่เป็นห่วงลูกนะคะ
มันอยากดูมันตกอีกดิมันคือตกมาหันเลย
โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่คิกดิ
น้องทองดี กิ้งนะคะ เพราะว่าเป็นนูนนะคะ กิ้งลงไปนะคะ คุณแม่เป็นห่วงนะคะ ไปอีกแล้ว เจ้าตัวเล็กไปอีกแล้วนะคะ
เออ ฮะ
เดี๋ยวควานจะฟันกิ่งไม้ออกนะคะ ตัดกิ่งไม้ตรงนั้นออกนะคะ นี่นะคะ ตัดออก
อ่ะถึงไม่ใช่นะ เป็น
คงจะเป็นห่วงน้องตัวเล็กมากเลยนะคะ ตัวเล็กมากเลย แต่ว่าน้องแข็งแรงนะคะ ว่าคุณแม่น้ำนมเยอะ เดินเข้ามาแล้วค่ะ
เดี๋ยวถูกโรงแรม
เดินเข้ามาแล้ว
มาหน่อย มาระบายมันเลย
เลี้ยงลูกดีนะคะ แม่พังมันดี ควานพี่เล็กก็บอกว่าได้คุยกับช่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เขากำลังจะเทปูนนะคะ ทำก็เต็มพื้นที่แปดคูณแปดนะคะ กว้างแปดเมตร ยาวแปดเมตรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราจะไปถ่าย โรงช้างให้ดูนะคะ ไปอัปเดตโรงช้างว่าเป็นยังไงนะคะ ถึงไหนแล้วนะคะ นะคะ มาเรียแล้วมาแล้วนะคะ
ลงมาตัวไปดูดิ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วค่ะ
เราบ้านน้องเรือของลามต่างกันเต็มหมดละ
วานไปลานแบบยันเสียเงินวะ
นี่นะคะ ขอนะคะ ขอนะคะ นิ้วมือยาวมากนะคะ นิ้วมือแม่พังวันดีนะคะ นี่นะคะ ดูเจ้าตัวเล็ก ยุงเริ่มมีแล้วนะคะ ถ้าเริ่มค่ำๆก็เริ่มจะมียุงนะคะ ควานก็จะจุดไฟนะคะ ก่อกองไฟนะคะ ไล่ยุงให้ช้าง เรามายืนก็รู้สึกว่ายุงเริ่มเริ่มมีนะคะ นี่นะคะ นมใหญ่มากเลยนะคะ อ่า ดึงคอกอีกแล้วค่ะ ดึงออกนะคะ คงจะหิวนะคะ กินเยอะค่ะ ต้องเอานมไปเลี้ยงลูกนะคะ ก็จะกินเยอะหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราพาพาไปดูฝั่งพี่สาวนะคะ
น่าใจจ้ะ
พังมีนานะคะ
คือเป็นแต่ว่า
เมื่อกี้ก็แอบไปเอาฟืนมาเล่นนะคะ เดินไปที่กองไฟไปดึง
เนาะ
ฟืนนะไปอีกแล้วนะคะ
เขาเขาเอาปลา นี่กันเนาะ
จะแอบไปดึงฟืนมาหรือเปล่านะคะ ดูดูดูเขาทำ
ว่า เอาว่ามีเงินมีรายได้เนาะ
นี่นะคะ
แต่ว่า มีขึ้นมากเลยว่า
อ้วนอ้วนมากนะคะ ก็เริ่มจะมืดลงเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจทีมงานพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆนะคะ
เอาหยังเอาหยังมา
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ